สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสือตกถังพลังเงินดี งวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขเด่น 7 เด่นรอง 2 เลขชุด 3 ตัว 271 273 274 276 728 729 725 720 เลขชุด 2 ตัว 71 73 74 76 78 79 21 23 24 26 28 29 ระวังเบิ้ลหาม 722 277 2277 คู่เด่นบนลุงอีทงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขชุด 2 ตัวบน 5158 6168 คู่เด่นล่างลุงอีทงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขชุด 2 ตัวล่าง 8998 4282 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขเด่น 7 3 6 9 4 0 ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่น 2 4 เข้า 2 ตัวบน นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคจัดเป็นชุด 2 ตัว 3 4 3 6 3 7 3 9 3 0 4 6 4 7 4 9 4 0 6 7 6 9 6 0 7 9 7 0 9 0 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ